หมู่ 6 ครับ หมู่ 6 โอ้ มีต้นดอกฝ้ายเด้อ หมู่ 6 เด้อ ไปงานดอกฝ้ายบ่เห็นดอกฝ้ายเป็นต้นซะนี่เด้อ มาบุญข้าวจี่เห็นดอกฝ้ายเด้อ พุ้นนะ โอ้โถ โถ โถ สวยงามพระราม 8 หมู่ 6 บ้านโพนค่ายครับผม กำลังประดับประดาตุงอยู่ สุดยอดครับ สุดยอด โอ้ย ไปหม่องใดก็หากันกินแต่น้ำบัดปานะยามมื้อแลงเนาะ ค่ำมาแลงมากินน้ำปานะเนาะ แม่ศรีวัดป่าเนี่ย
แม่ศรี แก้เบย แก้เบย
แก้เบยติ เบยยังกะดอกกะเดียปุ
จักสิเฮ็ดจังได๋สิได้ยินเด้อ
กินบ่ได้
แก้เบย
อันนี้หมู่หยังครับ นี่หมู่หยังนี่นะ หมู่ 7 บ้านอะไรครับผม บ้านนาอ้อจ้ะ มักม่วนเบิดบ้านจ้ะ
จ้ะ เบิดบ้าน นาอ้อเบิดบ้าน
เดี๋ยวเด้อ ขอให้ลูกไปเด้อ
สินค้าโอท็อปค่ะ
เราก็ยังว่าแหละสินค้าโอท็อปซะ พี่น้องหมู่ 7
หมู่ 7 ป๊าด อันนี้หมู่ 1
หมู่ 1 มายัง
หมู่ 5
เอาแล้วมายังอยู่พี้บัดนี้นะ
หมู่ 7
โอ้ยเนาะ
มาตุ้มกัน
โอ้ย อย่าว่ามาซุ่มเถอะ มาตูดก็ว่า ลุกขึ้นด้วยเหมือนทรงขาดเอาติ คุณจะ อันนี้หมู่ 1 อันนี้หมู่ 5 ค่ะ
อันนี้หมู่ 9 ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้หมู่ 8 โอ้ โอ้ย มาตูดกินน่ะหมู่ 7 เนาะ
อันนั้นหมู่ 8
เห็นบ่ เจ้าภาพเพิ่นน่ะบ่มีปากมีเสียง หมู่อื่นน่ะเสียงดังกะดอกกะเดีย อันนี้หมู่ 6
อันนี้หมู่ 7 แม่ผู้ใหญ่เนี่ย
โอ้ สวัสดีแม่ผู้ใหญ่ครับ เป็นผู้ใหญ่เองหรือว่าเป็นเมียผู้ใหญ่ครับ เอา คือบ่เอิ้นเมียผู้ใหญ่ เอิ้นแม่ผู้ใหญ่นะ
เอาเป็นแม่เลยล่ะ
ตกลงเป็นแม่เพิ่นติ เพราะว่าผู้ใหญ่กินนมเราติ
แม่
ก็เลยเป็นแม่ผู้ใหญ่ หมู่ 7 นาอ้อ โอ้ ม่วนซื่นพี่น้อง ม่วนซื่น โอ้ เบิ่งผักหมู่ 7 พี่น้อง เบิ่งผักหมู่ 7 พุ้นนะ ป๊าด เจ้าอือลืมดีแฮะวะ อุดมสมบูรณ์เก่ง พุ้นนะ ผักบัว ผักสี ผักกาดน้อย ผักพืชสวนครัวประจำบ้าน บ้านก็เป็นหลังพุ้นนะ หมู่ 7 พี่น้อง หมู่ 7 โอ้ มีควายน้อยด้วยพุ้นนะ โอ้ย ม่วนซื่นเก่งพี่น้อง หมู่ 7 นะ ม่วนซื่นเก่ง มันแต่ครบๆ บัดนี้พี่น้อง หมู่ 8 โอ้ย สงสัยกำลังปลูกใหม่ๆ หมู่ 8 <laughs> บ่ทันได้งามเพีย ขี้เหล็กริมรั้วครับ ขี้เหล็กริมรั้ว ฝั่งพุ้นเป็นผักข่า ผักเนา เป็นดอกฝ้ายพุ้นนะ ข้าวจันทร์พานพุ้นนะ พุ้นนะ ฮั้วแต่ก่อนก็ฮั้วไม้ไผ่สิก่อ สานเอาก็ฮั้วไม้ไผ่ สานเอาห้องน้ำนะพี่น้อง นะ เฮือนเป็นหลังคือกันครับพุ้นนะ นี่เฮือนหมู่ 8 พุ้นนะ สวยงามครับ สวยงาม กำลังจัดผ้าสากอยู่ครับผม โอ้โห หมู่ 8 ครับ หมู่ 8 มาทีหลัง กำลังทำครับ กำลังจัดผ้าสากครับผม หมู่ 8 ในบ้านหยังก็คือ บ้านนาอ้อนี่แหละค่ะ เออ หนองบักพางเนาะ หมู่ 8 หนองบักพางเนาะ
หน้าวัดหลวงปู่คอน
โอ้ ครับผม อันนั้นหมู่ 7 หมู่ 7 นะ แต่โคบๆ นะ